สวัสดีเด็กๆ อนุบาลสามทับสอง ห้องครูปิมทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทย พร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเรียนเรื่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ วันนี้ เป็นการทบทวนพยัญชนะไทย เรามาดูกันซิว่าพยัญชนะไทยทั้งหมดมีกี่ตัว ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เพลงกอไก่ค่ะ ต่อไป สรุปว่าพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ อ่า มาที่ปริศนาคำทายกันนะคะ ตัวฉันเป็นใคร เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า ดังเอกอีเอก ตัวอะไรคะเด็กๆ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ กอไก่ค่ะ ต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่หลายสี เลื้อยไวเร็วรี่ มีพิษร้ายเอ่ย ตัวอะไรคะ เฉลยแล้วนะคะ งองูค่ะ ต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่งาขาว มีงวงยาวๆ เอาไว้ลากซุง ตัวอะไรคะ เฉลยแล้วนะคะ ชอช้างค่ะ ต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร เคลื่อนไหวช้าๆ กระดองแข็งหนา สี่ขาเดินไป ตัวอะไรคะ เฉลยแล้วนะคะ ตอเต่าค่ะ คำคล้องจอง เรามาหัดท่องคำคล้องจองกันนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกพวกเรา ตื่นเช้ากันเอ่ย อันนี้เป็นคำคล้องจองกอไก่นะคะ ต่อไป คำคล้องจองของขอไข่ ขอไข่ฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ของคาวของหวาน น่ารับประทานเอ่ย คำคล้องจองขอไข่นะคะ ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ คุณครูจะมีรูปให้แล้วให้นักเรียนทายว่าพยัญชนะใดที่ตรงกับภาพ สังเกตจากรูปนะคะ คือพยัญชนะตัวไหนคะ ตัวไหนนะ เก็บคำตอบไว้ในใจคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ เฉลยแล้วนะ ปอปลาค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า เป็นรูปอะไรนะ ตรงกับพยัญชนะตัวไหน เด็กๆลองดูนะคะ เก็บคำตอบไว้ในใจ เฉลยแล้วนะคะ ยอหญิงค่ะ เป็นรูปเด็กผู้หญิง ต่อไปค่ะ อ่า รูปอะไรนะ รูปนี้ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ ได้คำตอบหรือยังคะ เฉลยแล้วนะคะ ทอถุงค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า ตรงกับพยัญชนะตัวไหน ตัวไหนคะ เฉลยแล้วนะคะ ขอขวดค่ะ อ่า ภาพนี้ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่ามีตัวที่เขามีลักษณะคล้ายกัน น่าจะเป็นพยัญชนะตัวไหนคะ เฉลยนะคะ คอคนค่ะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรนะ ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ อันนี้เด็กๆก็ต้องสังเกตดีๆนะคะ ได้คำตอบหรือยังคะ เฉลยแล้วนะคะ ตอประตักค่ะ ต่อไป ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ ได้คำตอบหรือยังคะ เฉลยแล้วนะคะ ซอโซ่ค่ะ อันนี้ง่ายมากเลย เฉลยเลยนะคะ กอไก่ค่ะ ภาพไก่ อันนี้เด็กๆก็น่าจะตอบได้นะคะ ตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ เฉลยแล้วนะ นอหนูค่ะ ต่อไป น่าจะตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ ดอเด็กนะคะ และภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆคิดว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหน ภาพสุดท้ายแล้ว คุณครูเฉลยแล้วนะคะ ทอมณโฑนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ใครตอบได้ทุกข้อเยี่ยมมากเลย สำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทย ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับวิชาอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ